สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Storyteller Channel อาถรรพ์ดงละคร มโหรีปี่พาทย์ ดังมาจากซากเมืองร้าง เมืองโบราณ ดงละคร หรือดงละคร ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมือง ห่างจากตัวเมืองนครนายก ประมาณ 12 กิโลเมตร ชื่อดงละครนี้มาจากตำนานพื้นบ้าน บอกเล่ากันว่า ในคืนวันพระหรือวันเพ็ญเต็มดวง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงปี่พาทย์แว่วมาตามสายลม แต่หาที่มาของเสียงดนตรีไม่ได้ ชาวบ้านจึงเรียกเมืองนี้ว่า เมืองดงละคร คือดงที่มีเสียงละคร หรือเมืองลับแลนั่นเอง ที่ภูเขาหรือที่ชายป่าตีนเขา ในวันพระนั้น ช่วงเวลาค่ำคืนจะได้ยินเสียงผู้คนชายหญิง หรือเด็กเล็ก อีกทั้งมโหรีปี่พาทย์ กล้องสนั่นป่า กลิ่นดอกไม้ลอยลมมาแต่ไกล เหล่านางฟ้าหรือผีบางบท เก็บดอกไม้บูชาพระ คุณคิดว่าน่าจะเป็นความจริงหรือไม่ วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ชาวบ้านระแวกนั้นต่างรู้กันทั่วว่า ดงละครเป็นเมืองลับแล เป็นถิ่นของผู้มีกายทิพย์ มีลักษณะท่าทางการแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนกับชาวโลกมนุษย์เราปกติ และจะอาศัยอยู่ในโลกด้วยกันกับพวกเรา แต่เพียงว่าอยู่ในอีกมิติหนึ่งเท่านั้น การดำเนินชีวิตของพวกเขาก็คล้ายๆกับมนุษย์ธรรมดา มีทั้งการทำไร่ทำนา ทำการเกษตร ทำงานหัตถกรรม การเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอาการที่พวกเขาทำก็ทำไปอย่างนั้นๆ ทำไปเพราะแรงแห่งกรรม ทำอยู่อย่างนั้น แต่ไม่ได้ผลผลิตอะไรจากการกระทำ อย่างการเลี้ยงวัวก็จะเลี้ยงอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดกรรมของพวกเขา เมื่อหมดกรรมแล้วก็จะได้เลิกเลี้ยงวัวนั่นเอง นี่คือชีวิตความเป็นอยู่ในโลกของพวกบางบท ความเป็นอยู่ไม่ได้ดีขึ้นหรือเลวลง คืออยู่กันอย่างนั้น แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังดีกว่าเปรตหรือว่าพวกอสุรกาย แต่ว่าก็ไม่ดีเท่ากับพวกเทวดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ ดงละครทุกคืน ทุกวันพระจะมีเสียงมโหรีปี่พาทย์บรรเลงขึ้นมา คิดว่าในวันพระประตูหรือทางเชื่อมต่อระหว่างมิติน่าจะเปิดออก เลยทำให้สองภพได้มาเจอกัน ประสบการณ์ลี้ลับจากเมืองดงละคร ในจังหวัดนครนายกนั้น มีสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง เป็นเมืองโบราณ มีซากเป็นเมืองป่ารกชัด มีการปรับปรุงบางส่วน จึงทำให้น่ากลัวน้อยลงเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมา มีการขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรว่าเมืองดงละคร สถานที่แห่งนี้นั้น เวลาเดือนเพ็ญจะมีเสียงมโหรีบรรเลง เพลงโบราณแว่วมาตลอด เหมือนมีการแสดงละครใน มีผู้คนพยายามไปสืบเสาะดูว่า เพลงนั้นลอยมาจากที่ใด แต่ก็ไม่พบอะไรเลย การมีเพลงมโหรีแว่วมานี้เอง ชาวบ้านเขาจึงเรียกว่า ดงละคร 3 เดือนที่ผ่านมา ผู้เล่าได้สนใจเรื่องนี้จึงขับรถยนต์ลุยเข้าไปกลางป่าดึก เข้าไปท่ามกลางป่ารกชัดที่เชื่อว่ามีวิญญาณนั้นอยู่ ขับรถเข้าไปถึงใจกลางป่าอันน่ากลัว เวลาประมาณ 3 ทุ่ม ข้างทางมีแต่ความมืดสนิท คนที่ประสาทอ่อนคงไม่กล้าเข้าไปแน่ๆ พอถึงใจกลางพื้นที่ที่น่ากลัวแล้ว ก็ดับเครื่องยนต์ ปิดไฟดับสนิท มองเห็นแต่ความมืด ก็ทำจิตไว้ว่า ถ้าในบริเวณนี้มีวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็ขอให้ออกมาคุยกัน เรายินดีที่จะช่วยพวกท่าน อึดอัดใจใหญ่ๆ ก็มีร่างเงาของหมู่คนลอยมาช้าๆ จากแนวป่าเบื้องหน้า พอมาใกล้ก็เห็นว่าเป็นกลุ่มคนในชุดโบราณประมาณ8 คน เป็นหญิงมากกว่าชาย จึงสอบถามกันทางจิต เพราะภาษาโบราณคงไม่กระดิกหูทั้งสองฝ่าย ได้ความว่าที่นี่หัวหน้าเป็นผู้หญิง ได้รับคำสั่งจากนครหลวงหรือนครธมให้มาสร้างเมืองเพื่อขยายอาณาจักร เพื่อจัดหาธัญญาหารส่งเข้าเมืองหลวง มาทำงานก่อสร้างได้3 ปี ยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อย ก็เกิดโรคระบาดทางน้ำ เกิดโรคหากิน หรือโรคอหิวาตกโรค ผู้คนตายเกือบหมด จาก700 คน เหลือไม่ถึง100 คน จึงต้องทิ้งเมืองกลับนครไป วิญญาณคนที่ตายก็ยังคงอยู่ที่นี่ และรอคอยคนที่มีวิชามาช่วยปลดปล่อย พวกตนมาจากในวังจึงเล่นเครื่องบรรเลงเพลงมโหรีได้ เพื่อการรอคอย พวกเราดีใจที่ท่านมา เรารู้ว่าท่านช่วยเราได้ เรามีความตั้งใจที่จะช่วยพวกท่าน แต่สิ่งแรกที่ปรารถนาคืออะไร คำตอบ ตอนโรคหาระบาด พวกเราหิวน้ำมาก จนกระทั่งบัดนี้ จึงอยากขอน้ำสะอาดก่อน และขอให้แผ่บารมีปลดปล่อยพวกเราด้วย จึงบอกพวกเขาไปว่า รับรู้แล้ว และจะมาอีกครั้งในอีก2 วันข้างหน้า เมื่อครบกำหนดแล้ว เราได้ชวนเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในชมรมด้วยกัน ซื้อน้ำสิงขวดกลางใส่เต็มท้ายรถมาตอนกลางวัน ก็ขับรถวนหาสถานที่ แต่ก็พบว่ามีศาลาโล่งอยู่แห่งหนึ่ง จึงเข้าไป พบว่ามีคนมาถวายพระพุทธรูปขนาดเล็ก และตัวละครนางรำเกือบ500ตัว เพื่อให้สมกับเป็นดงละครนางรำ เราทยอยเปิดขวดทุกขวด แล้วจึงอัญเชิญพลังของพุทธบารมีอันศักดิ์สิทธิ์เข้าลงในขวดน้ำทุกหยด เพื่อเพิ่มกำลังในการปลดปล่อยวิญญาณ เมื่อเรียบร้อยก็กล่าวอัญเชิญวิญญาณทั้งหลายที่รอคอยอยู่ทั่วดงละครให้มาอยู่ที่นี่ เพราะเราเอาน้ำมาให้แล้วตามที่สัญญาไว้ ทันทีที่กล่าวจบ วิญญาณเล็กๆที่เรืองแสงเหมือนหิ่งห้อยนับร้อยๆบินลอยวนมา แล้วจุ่มตัวลงไปในขวดน้ำทุกขวด เหมือนผึ้งโฉบลงดอกไม้เพื่อดูดน้ำหวาน พอเสร็จแล้วก็บินมาวนรอบๆตัวพวกเราเพื่อแสงมุทิตา แล้วค่อยๆลอยขึ้นฟ้า จางหายไปจนหมดสิ้น ใช้เวลาทั้งหมดไม่เกิน10 นาที เราสองคนที่ไปด้วยกันรู้สึกอิ่มใจที่ได้ช่วยให้วิญญาณที่ทนทุกข์ทรมานมานับร้อยปี ได้ไปผุดไปเกิดเสียที ข้างศาลาที่ว่า พบว่ามีต้นไม้ใหญ่ จึงเพ่งพบว่าเป็นเทพารักษ์สององค์ดูแลอยู่ ก็สวัสดีเขาไป และถัดไปมีบ่อน้ำเก่าลึกลับ มีร่องรอยว่ามีคนมาตัก ก็ก้มลงมอง สัมผัสได้กับพลังที่ดีมาก จึงขอแสดงความเคารพ ขอให้แสดงตน ปรากฏว่า หนองน้ำนั้นเป็นพญานาคผุดขึ้นมา มีอายุมากจนตัวเป็นสีขาว เขาบอกว่าบ่อน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์ เขาเฝ้ามานานแล้ว หันกลับไปดูจึงเห็นป้ายที่ทางการทำเอาไว้ และอธิบายบนป้ายว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนน้ำมนต์ ผู้ใดดื่มกินจะหายโรคได้ และเป็นแหล่งน้ำที่ตักน้ำส่งเข้าสำนักในพระราชวัง ในโอกาสที่มีการทำน้ำสงที่ศักดิ์สิทธิ์ตลอดมา มีคูน้ำและคันกำแพงดินล้อมรอบแห่งหนึ่ง ชาวบ้านดงละครเรียกพื้นที่บริเวณโบราณนี้ว่า สันคูเมือง หรือบางคนเรียกตามนิทานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันมาว่าเป็นเมืองลับแล ส่วนนักวิชาการโดยทั่วไป ก็เรียกให้เข้าใจง่ายๆว่าดงละคร ลักษณะโดยทั่วๆไปของแหล่งโบราณคดีเมืองดงละคร ยังมีแนวคูเมืองและกำแพงเมืองสภาพสมบูรณ์ล้อมรอบพื้นที่ เป็นรูปวงรี ขนาดยาวประมาณ 700 เมตร และกว้าง 600 เมตร มีทางเข้าสู่พื้นที่ในแนวกำแพงหรือประตูอยู่สี่แห่งสี่ทิศ และชาวบ้านแถบนั้นก็เรียกกันว่า ประตูเหนือ ประตูใต้ ประตูตะวันออก และประตูตะวันตก พื้นที่ภายในเมืองดงละคร ปัจจุบันเป็นสวนผลไม้ชนิดต่างๆ มีบ้านเรือนอยู่ 5-6 หลัง กระจายอยู่ห่างๆกัน พระครูศรีมหาโพธุนารักษ์ได้กล่าวถึงเมืองดงละครไว้ว่า เมืองดงละครในวารสารโบราณคดี ปีที่ 1 ฉบับที่ 4 ว่าเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี และสมัยขอม ทั้งท่านยังกล่าวไว้ว่า มีนิทานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองดงละคร ในชุมนุมพระบรมราชาธิบาย ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีใจความย่ออยู่ว่า ในสมัยที่เขมรโบราณยังครอบครองดินแดนส่วนด้านทิศตะวันออกของประเทศไทยเราอยู่นั้น กษัตริย์เขมรได้ครองราชสมบัติทรงพอพระทัยในการมีสนมเป็นผู้ชาย พวกอำมาตย์เสนาบดีจึงแสวงหาชายรูปงามในเมืองเขมรมาถวายงานตามพระราชอัธยาศัย ถือว่าเป็นความชอบในราชการส่วนหนึ่ง พวกอำมาตย์เสนาบดีจึงแข่งกันหาความชอบที่จะแสวงหาชายรูปงามเข้าไปถวาย จนกระทั่งชายรูปงามในเมืองเขมรหมดตัวแล้ว มีอำมาตย์ผู้หนึ่งเสาะแสวงหาชายรูปงามได้ในดินแดนไทยไปถวาย พระนางทรงโปรดปรานมาก แต่ชายรูปงามคนนั้นไม่ต้องการจะเข้าไปอยู่ในราชวังของนครขอม พระนางเธอจึงทรงเจรจากับชายไทยคนนั้น ขอสร้างเมืองขึ้นในดินแดนไทย ตอนนั้นฝ่ายไทยก็ยินยอม พระนางจึงโปรดให้สร้างเมืองขึ้นที่ดงละคร และพระราชทานให้พระสนมชาย จึงเห็นได้ว่าจากตำนานและนิทานพื้นบ้านสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องความเชื่อว่าเมืองดงละครเป็นเมืองสร้างสมัยในสมัยขอมโบราณ ซึ่งเป็นชื่อทั่วไปที่ชาวบ้านใช้เรียกสมัยอดีตในประเทศไทย แต่ถ้าพิจารณาตามวิชาการโบราณคดีแล้ว แหล่งโบราณคดีประเภทที่มีคูน้ำ คันดินล้อมรอบในประเทศไทย ส่วนใหญ่มักได้พบโบราณวัตถุที่กำหนดอายุจากรูปแบบศิลปะได้ว่า มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 และเรียกกันว่า ศิลปะแบบทวารวดี ดังนั้นจึงเชื่อกันว่าแหล่งโบราณคดีเมืองดงละครก็น่าจะเป็นเมืองสมัยทวารวดี มีงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวพันถึงดงละครชิ้นหนึ่ง คืองานวิจัยเรื่องเมืองโบราณบริเวณชายฝั่งทะเลเดิมของที่ราบภาคกลางในประเทศไทย การศึกษาตำแหน่งที่ตั้งและภูมิศาสตร์สัมพันธ์โดยอาจารย์ทิวาสุภจัญญา และอาจารย์ผ่องศรีวนาสินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งได้เสนอว่าในช่วงสมัยราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 พื้นที่บริเวณดงละครเป็นเกาะอยู่ในทะเลอ่าวไทยสมัยนั้น การศึกษาทางโบราณคดีเพื่อตรวจสอบเรื่องราวของแหล่งโบราณคดีดงละคร โดยการขุดค้นมี2ครั้ง ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2515 และครั้งที่สองเมื่อระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเมษายน 2529 นี้เอง หลักฐานทางโบราณคดีที่พบจากการขุดค้น ส่วนใหญ่ได้แก่เศษภาชนะดินเผา ซึ่งประเภทที่เด่นคือ เศษจากภาชนะ ที่บริเวณส่วนไหล่ภาชนะหักมุมเป็นสัน ตกแต่งด้วยลายเชือกทาบที่บริเวณส่วนกลางของภาชนะ และภาชนะดินเผาตกแต่งด้วยลายประทับรูปดอกไม้ รูปหงส์อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ภาชนะที่สองนั้นแบบนี้เป็นแบบเด่น และพบเสมอในแหล่งโบราณคดี สมัยทวารวดี โบราณวัตถุอื่นๆที่พบที่ดงละครได้แก่ ลูกปัดแก้ว ลูกปัดหิน ตะคันดินเผา ตะกั่วเส้นกลม ทำเป็นห่วงเล็กๆ ในการขุดค้นครั้งที่สองนี้ ยังมีหลักฐานสำคัญประเภทหนึ่ง ที่ได้พบในระดับบนๆ ของชั้นดินที่อาศัยสมัยโบราณ ที่ในเมืองดงละคร คือเศษภาชนะเคลือบสีฟ้าของเปอร์เซีย ซึ่งมีอายุราวคริสตศตวรรษที่ 9 ถึง 10 หรือราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 เศษภาชนะเคลือบของเปอร์เซียได้เคยพบมากที่ภาคใต้ของไทย เช่นที่แหลมโพธิ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเกาะคอเขา อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา นอกจากนี้แล้วยังได้ข้อสังเกตจากการขุดค้นแหล่งโบราณคดีดงละครดังนี้ 1. ในหลุมขุดจำนวน 3 หลุมในบริเวณเมืองละคร และอีก1หลุมนอกเขตกำแพงเมือง ได้พบเศษภาชนะดินเผาและตะคันดินเผาหลายชิ้นมีร่องรอยเขม่าไฟ แสดงว่าใช้งาน อันเป็นหลักฐานว่ามีการอาศัยอยู่ของคนสมัยโบราณอย่างแน่นอน แต่ไม่พบเศษกระดูกสัตว์อันเป็นหลักฐาน แสดงให้เห็นถึงลักษณะการดำรงชีวิต อย่างไรก็ตาม ได้พบเมล็ดข้าวสารที่ถูกเผาจนเป็นถ่าน ซึ่งอย่างน้อยก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ข้าวเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของคนสมัยโบราณที่ดงละคร 2. ชั้นดิน ชั้นดินของการอยู่อาศัยสมัยโบราณ บริเวณในเมืองดงละคร มีเพียงสมัยเดียว และน่าจะมีระยะเวลาไม่ยาวนัก แต่ได้พบว่าบริเวณนอกแนวคูเมืองและกำแพงหรือนอกเมือง ร่องรอยการอยู่อาศัยมีต่อมาอีกถึงสมัยหลังๆ ดังได้พบเศษภาชนะเคลือบ และพระพิมพ์แบบศิลปะลพบุรีด้วย ที่นอกเมืองดงละคร ข้อนี้สังเกตว่าในเมืองดงละครไม่น่าจะเป็นชุมชนใหญ่นัก และอาจเป็นพื้นที่ที่มีหน้าที่เฉพาะอย่าง หรือสำหรับคนเฉพาะกลุ่ม โดยไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของประชาชนส่วนใหญ่ และไม่น่าจะใช่ศูนย์กลางเกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่อ ทั้งนี้เพราะพบศาสนสถานเฉพาะนอกเมืองเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เครื่องเคลือบเปอร์เซียที่พบแสดงว่าชุมชนโบราณดงละครก็น่าจะมีความสำคัญ เครือข่ายการติดต่อแลกเปลี่ยนค้าขายกับต่างประเทศจึงครอบคลุมมาถึงด้วย และเมื่อพิจารณาร่วมกับผลการศึกษาของอาจารย์ทิวาสุภจัญญา และอาจารย์ผ่องศรีวนาสินเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ระหว่างแหล่งโบราณคดี สมัยทวารวดีกับชายฝั่งริมทะเล ของที่ราบภาคกลาง ซึ่งพบว่าเมืองดงละครเคยเป็นเกาะอยู่ในอ่าวไทย จึงเกิดข้อคิดเห็นว่ามีชาวต่างประเทศเข้ามาทางทะเล เพื่อติดต่อค้าขายกับชุมชนโบราณแถบภาคตะวันออกของไทย โดยดงละครอาจเป็นชุมชนที่มีส่วนร่วมกับระบบติดต่อการค้าขายในลักษณะเมืองท่า หรือจุดแวะพักแห่งหนึ่งในตอนบนของอ่าวไทย ในช่วงสมัยพุทธศตวรรษที่ 15-16 ถึงแสดงให้เห็นว่าชุมชนโบราณแถบภาคตะวันออกของไทย เป็นชุมชนที่ระบบการแลกเปลี่ยนค้าขายระยะทางไกลให้ความสำคัญและต้องการติดต่อด้วย กล่าวโดยทั่วไปแล้ว ผลสรุปเบื้องต้นทางวิชาการที่ได้จากการศึกษาแหล่งโบราณคดีดงละคร ก็คือ พบว่าแหล่งโบราณคดีนี้น่าจะเริ่มเกิดราวพุทธศตวรรษที่ 15-16 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสมัยทวารวดีตอนปลาย และเกิดขึ้นมาในลักษณะเป็นชุมชนไม่ใหญ่นัก อย่างไรก็ตาม ชุมชนโบราณดงละครก็มีความสำคัญในระดับหนึ่ง และน่าจะมีความสัมพันธ์กับชุมชนร่วมสมัยที่มีขนาดใหญ่และมีระดับสำคัญกว่า เช่น ชุมชนโบราณที่อำเภอโคกปีบ จังหวัดปราจีนบุรี และเมืองระดับศูนย์กลางอื่นๆ แถบลุ่มแม่น้ำบางปะกง ซึ่งนอกจากจะเป็นชุมชนใหญ่กว่าแล้ว ยังได้พบหลักฐานถึงสมัยเก่าแก่กว่า ในขณะนี้สันนิษฐานได้ว่าเมืองดงละครเกิดขึ้นเนื่องจากประชากรส่วนหนึ่งจากชุมชนในผืนแผ่นดินขยายออกมาสร้างชุมชนใหม่ เพื่อร่วมในระบบติดต่อการค้าขายทางไกลที่ใช้เส้นทางการเดินทางจากเรือทะเล สำหรับเรื่องเมืองดงละครหรือเมืองลับแลของวันนี้ได้จบลงไปแล้ว ถ้าคุณผู้ฟังชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของช่องเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ